What the fuck อยากได้ที่หาผลปีศาจว่ะ เอ้า Robux พอแล้ว โอ้โหในที่สุดไม่ก็พอ ผมขอแนะนำ เอฟ ดี ซี Shop บริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณจะซื้ออีกมากมาย All Star King Legacy กด Game Pass กดผลแบบ Blox Fruits แบบต่างๆอีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับอยู่ในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า Blox Fruits นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปสุ่มผลปีศาจนะครับ แล้ววันนี้นะครับ สูตรจากคนดูมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำสูตรนี้ในตอนนี้ก่อนเลยนะครับ ในช่วงแรกของคลิปก็คือ เขาบอกว่าเริ่มเกมมาเนี่ย ให้เราเดิน เดินไปที่คาเฟ่นะครับ ย้ำว่าเดินนะครับ ห้ามวิ่งนะครับ แล้วโคตรไกล อืม ไกลมากไปครับ เดี๋ยวเราเดินไปที่คาเฟ่กันก่อนนะครับ อืม คลิปนี้ก็ เดี๋ยวผมกอให้แล้วกันนะ เดี๋ยวคนดูเบื่อนะครับ โอเค เหนื่อย เหนื่อยมาก ผมต้องมานั่งเดินทีละนิดทีละน้อย ระยะต่อไปนะครับเขาให้ อ่า วนฝั่งขวาหนึ่งรอบแล้วสุ่ม วนฝั่งขวาหนึ่งรอบแล้วสุ่ม โอเค แล้ว เดี๋ยว ผมขอเดินเริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะครับ จะได้มาสุ่มเลย โอเค เดี๋ยวผมกรอคลิปอีกรอบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคนจะเบื่อ โอเคครับ ตอนนี้เราครบแล้วนะครับ ผลที่ได้นะเป็นมังกรพิษนะครับ แล้วก็สั่น มีโอกาสสามผลใช่ไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมลองสุ่มดูนะว่ามัน โอ้ย โดนต้ม โดนหลอกมาทุกคน ผลทรายผมไม่มี mastery เลยเหรอ แสดงว่าเกมนี้ผมแทบไม่เคยใช้ผลทรายเลย ไม่ใช่แทบไม่เคยใช้ผลทรายเลย เออเฮ้นอ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูผลที่เหลือก่อน ผมไม่ได้เข้า Blox Fruits มานานนะครับ ช่วงนี้ติดสอบติดโปรเจกต์นะครับ ก็ที่บอกไปนะครับ อืม มีผลพิษอยู่หนึ่ง มีมังกรอยู่สองนะครับ ผมอยากได้ผลพิษเพิ่มว่ะ ผลพิษผมแบบเอาไปแจกเอาไป trade หมดแล้วอ่ะ โอเคครับ ก็ผมอยากสุ่มผลดีกว่า เดี๋ยวผมไปหารหัสกันนะครับ เดี๋ยวผมหารหัสสุ่มกันจะกลับมา โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้าน Easy Farm นะครับผม เดี๋ยวผมจะซื้อรหัสไปสุ่มผลนะ <laughs> ลงทุนมากครับ ซื้อรหัสไปสุ่มผลนะครับ ก็ก่อนอื่นนะให้ทุกคนสมัครสมาชิกหรือเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอสมัครสมาชิกก่อนละกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ สมัครสมาชิกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบริการของทางร้านกันนะครับ มีบริการเอ่อเติม Robux นะครับ เติม Robux แบบกรุ๊ปแบบ วี พี Server แบบ ไอ ดี Pass อือฮึอ่า ตอนนี้ยังไม่มีสินค้านะครับ Robux น่าจะยังไม่มีขายนะครับตอนนี้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาดูบริการ เอ่อ บริการฟาร์มนะครับ มีบริการฟาร์มด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาซื้อ ไอ ดี นะ เดี๋ยวผมจะมาซื้อ ไอ ดี นะครับ นี่นะบริการจำหน่าย ไอ ดี เกม Roblox นะครับผมดูดีว่ามีรหัสอะไรบ้างนะที่ผมจะสามารถซื้อไปสุ่มผลได้นะครับ ไอ ดี Blox Fruits เวลตันนะครับ สุ่มสองดาบโซโลนะครับ Blox Fruits ผลตื่นครบ ผลมืดตื่นครบ ผลพระตื่นครบนะครับ อันนี้ผลน้ำแข็งตื่น อืม เดี๋ยวเอาเป็น นี่ดีกว่า เดี๋ยวผมเอาเป็น ไอ ดี Blox Fruits ผลพิษมัดสามร้อยแล้วกันนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ อ่า ซื้อเลย อ่า ยอดไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปกดเติมเงินก่อนนะครับที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็เอาอั่งเปาเหมือนเดิมนะครับ วิธีการใส่อั่งเปาของร้านนี้นะครับ มีบอกด้วยนะครับว่าทำอย่างไรนะครับ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอสร้างซองอั่งเปาสักครู่นะครับ โอเคครับตอนนี้ผมได้อั่งเปามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยืนยันทำรายการนะครับ อ่า ตอนนี้ผมเติมเงินเข้ามาแล้วนะครับหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ เวลาวันศุกร์นะครับ เวลาแปดโมงยี่สิบหกนะครับ อ่า ตอนนี้จะมีเป็นประวัติคิวนะครับ สามารถเช็คได้นะครับตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่อ่าสินค้านะครับ แล้วก็มาที่บริการจำหน่าย ไอ ดี เกมที่เมื่อกี้ที่เราได้ดูไว้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการซื้อเลยนะครับ หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับมา อ่า ตอนนี้ผมซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออ่าปิด ไอ ดี กับ Pass ไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้รหัสมาแล้วนะครับ ครบเลยนะ ผลเวนอมมาสามร้อยแล้วก็มีดาบสองเล่มนะครับ นี่นะครับ ครบถ้วน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันดูดีกว่า ว่าเราจะได้ผลอะไรนะครับ ลงทุนพี่ครับ พี่ลงทุนเกินไปเปล่าครับ ซื้อรหัสใหม่มาสุ่มผล จริง โคตรลงทุนอะ เอ๊ะ in combat อะไรวะ ผมขับชนใครเหรอ ไม่รู้ละ ผม ผมไปก่อน ผมไปก่อน ผมไปก่อนครับจังหวะนี้ โอเคครับ เรามาที่สุ่มผลนะครับ เราจะไม่มีสูตรอะไรทั้งสิ้นนะครับ เนื่องจากว่าเราได้ทำการซื้อรหัสเพื่อมาสุ่มผลแล้วนะครับ เราดูกันดีกว่าว่ามันจะได้ผลอะไรนะครับ โอ้โห What the fuck ใครที่ลองซื้อนะครับ รหัสร้าน Easy Farm นะครับ ก็มาบอกกันได้นะว่าซื้อมาแล้วสุ่มได้ผลอะไรเป็นผลแรกนะครับ ผมได้ผลบอมว่ะ โยนทิ้งเลย มีผลเก็บไหม ไม่มีนะครับ อือฮึอันนี้ก็มีเป็นดาบนะครับ โอเคครับ ก็ เกลืออีกแล้ว เกลือเกิน ไม่เป็นไรนะใครอยากได้รหัสดีๆนะครับราคาถูกคุ้มๆนะครับแนะนำ Easy Farm เลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาซื้ออีกรหัสหนึ่งให้ทุกคนดูนะครับคลิปนี้เอารหัสเดียวไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่รหัสหลักกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวเรากลับมาเจนครับ โอเคครับก็ผมเห็น spoil อัปเดตสิบหกมา นิดหนึ่งนะครับทางลิปอินดาเนี่ยได้โพสต์ใน Twitter ไว้นะครับผมดูว่ามัน ข้อมูลมันยังค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าเขาเตรียมตัวอัปเดตฮาโลวีนนะครับอือฮึ ไม่รู้ว่าเป็นอัปเดตสิบหกหรือว่าจะอัปเดตแค่กิจกรรมอีเวนต์มาเฉยๆนะอันนี้ผมโอเคครับแล้วก็มีคนนะพูดเกี่ยวกับดาบโยรุเยอะมากครับว่าพี่ครับอยากแลกดาบโยรุครับอยากได้ครับทำยังไงครับคือแนะนำให้ไปเข้ากลุ่ม Blox Fruits นะครับแล้วก็ ไป trade นะไป อ่าดูว่าเขาต้องการผลอะไรนะครับแล้วก็ไป trade กับเขานะครับทักแชทใน Discord เขาไปเนาะถ้าทักมาหาผมเนี่ยผมไม่มีดาบโยรุให้นะครับ ผมมีให้เฉพาะตอนกิจกรรมเท่านั้นนะสำหรับดาบโยรุเนาะคนที่อยากได้นะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดไปที่หน้า Discord กันดีกว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดู อ่า sneak peek นิดนึงแล้วกันไหนๆก็เข้า Discord ไปแล้วนะเดี๋ยวเรากลับมาอีกรอบ โอเคครับมาที่ Discord ของทางเกมนะครับ นี่เลยนะผมเห็นมีอ่า spoil อัปเดตนะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับอันนี้ใครรู้ก็เม้นทิ้งไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมมาอ่านนะครับโอเคครับผมมีคนถามเกี่ยวกับเรื่องการ trade เยอะมากพี่ครับทำไมผมมองไม่เห็นห้อง trade ทำไมห้อง trade มันหายไปนะบอกอีกคลิปนะครับคือผมบอกเกือบทุกคลิปเลยนะครับข้างล่าง YouTube Content เนี่ยมันจะมันจะมีบอกนะครับว่าคุณ Verify หรือยังถ้า Verify แล้วเนี่ยมันจะหายไปแบบนี้นะครับ พอหายไปแล้วเนี่ยมันจะเจอห้อง trade นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อนเลย มังกรสองพระสองโมจิหนึ่งโอเปะหนึ่งแลกกับอ่าฟุตนอตติเฟอร์ที่หาผลนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะไม่พูดถึง game pass อะไรเลยนอกจากดาบโยรุมีคนอยาก trade ดาบโยรุเยอะมากนะเดี๋ยวผมดูกันดีกว่าว่าส่วนมากเนี่ยเขาแลกอะไรกันเป็นดาบโยรุนี่ นี่นะครับอันนี้คือเขารับแลกดาบโยรุนะครับก็คือเป็นผลโมจินะครับผลมังกรแล้วก็ผลพิษสองนะครับเราเอาสี่ผลนี้ไปให้เขานะครับเขาจะให้ดาบโยรุเรา เนี่ยแล้วก็หาตามนี้นะครับถ้าเราโอเคแล้วก็กดแล้วก็ทักเขาไปนะครับ เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับว่ามีใครแบบเออแลกดาบโยรุอีกไหมนะมันหายากนะครับอ่ะนี่ คนนี้นะครับก็เอ้ยคนเดิมนี่หว่า คนเดิมนี่คนเดิม บอกแล้วนะครับมันมันหาค่อนข้างยากนะครับคนที่เอาโยรุมาแลกอ่ะเพราะของมันแพงเนาะหนึ่งพันสองร้อย Robux ครับมันแพงมากจริง อืม ไม่ค่อยจะเจอเลยแล้วเนี่ย ไม่ใช่ไม่ค่อยเจอไม่เจอเลยดีกว่าส่วนใหญ่เขาจะรับแลกมากกว่านะก็คือเอาผลเนี่ยไปแลกดาบโยรุซะมากกว่านะครับ Looking for เนี่ยมีแต่คนหาดาบโยรุไม่มีใครเอาดาบโยรุมาแลกเลย โอ้ไม่มีแล้วหายากจริงนะครับ ใครที่แบบว่ามีดาบอ่านี่นี่นี่มีคนหนึ่งนะครับ อันนี้เขาให้เสนอนะครับ ใครมีดาบโยรุนะครับ อยากจะมาแลกกับผลนะครับ ก็มาแลกได้นะครับ อืม อันนี้ อันนี้เขาก็หาแลก อือฮึ Discord Blox Fruits นะ อยู่ที่หน้าเกมเลยนะ มา มาทักหาผม ผมไม่มีให้นะครับ อุ้ยหา โอ้โห ผลพิษสามมังกรสามโมจิหนึ่งผลโอเปะแลกฟุตโนติเฟอร์ อืม ก็เรามาแลกกันดูนะ ตอนนี้ผลปีศาจก็เริ่มซื้อนะตามที่ผมได้บอกไปนะครับ คลิปนี้น่าจะไม่ได้ trade ให้ดูนะครับ ดาบยูรุไม่เจอเลย แทบไม่เจอเลย เจออยู่สามคนเองมั้ง โอ้กดล่างสุดเลยอ่ะ ผมไม่เจอเลยนะครับ เดี๋ยวลองดู Quake Dragon ดู ห้องนี้ก็ไม่เจอเลยนะครับ โอเคผมใครที่มีดาบยูรุอยากจะมาแลกนะครับ สามารถเข้า Discord Blox Fruits มาได้ หรือจะเข้า Discord ของผมเองก็ได้นะ เพราะว่า Discord ของผมเองเนี่ยก็มีห้องนะครับสำหรับ trade ผลปีศาจนะก็คือห้องนี้นะครับ นี่นะครับ trade กันได้นะครับ อ่ะผมขอพูดนิดนึงเกี่ยวกับการ trade ผลนะครับ ถ้าเกิดมีคนมาให้คุณเนี่ย drop ผลปีศาจก่อน trade ให้ก่อนนี้ อันนี้คือโกงนะครับไม่ต้องไปรับแลกนะครับ trade ก็คือการที่อีกคนให้ของอีกคนให้ของแล้ว trade จบในครั้งเดียว ถ้าเกิด trade แล้วมันมีหลายรอบเดี๋ยวคือ คุณกำลังจะโดนโกง นะครับ อย่าไปทำแบบนั้นนะครับ อย่าไปถ้าเขามาแบบ trade สองรอบได้ไหมโกงแล้ว นะโอเคผมชอบที่ฝากก็จะกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย่อย่าลืมนะครับ Easy Farm นะครับ